เอาละครับทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เกม Roblox Map ของ Anime Vanguards นะ วันนี้เนี่ยก็มาเล่นอัปเดตใหม่สักทีนะทุกคน ผมยังไม่เคยอัพคลิปอัปเดตใหม่ลงช่องนะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยไปเล่นในอีเวนต์เก่าๆมา อย่างเช่นตัวของบอสอีเวนต์นี้เลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยผมก็ไปแลก reroll มานะนี่ แลกมาครบเลยแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งเนาะมันจะมี 2 อันนะแลกได้ 2 อันนี่เลยนะ ก็อย่างละ 65 คือแบบได้ reroll มาเยอะมากครับทุกคน reroll เป็น100ชิ้นนะ ก็คือผมเอามาสุ่มให้โกโจหมดเลยนะ สรุปคือได้ Dead Eye มาโคตรทุเรศเลยทุกคนคือแบบว่า Elemental ก็ยังดีนะ แต่มาเอา Dead Eye มาให้ผมหมด reroll ไปเป็นร้อยนะ เพิ่มคีแล้วก็เพิ่มคี damage อีก 50ก็วันนี้นะทุกคนผมจะมาตามหาตัวในอัปเดตใหม่นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ทำการสุ่มไปบ้างแล้วบางส่วนนะทุกคนนี่เลยนะ ได้ skin มาเนาะแล้วก็มันจะมีตัวของ skin ไอ้ภูเขาไฟผมได้หรือยังวะเอา skin ของอันนี้เดี๋ยวทุกคนเทนเย็นนะ แล้วก็มีตัวอีกตัวนึงก็คือตัวของไอ้นักมวยกั้งนะทุกคนผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้อีโวนทุกคน ผมจะมาสุ่มให้หมดเลยละกันนะ 152,000 วิญญาณนะทุกคนอยู่ในตู้นี้เนาะปุ๊บ Limited Banner นะ ผมยังไม่ได้โอคารุนกับโมโมะเลยทุกคน 2 ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีตัวเหมือนจะมีตัว Exclusive ด้วยใช่ปะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนเนี่ยทุกคนเห็นไหมเดวโลนะไอตัวนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้ใครวะทุกคน skin เหรอรู้เป็นท่าหรือเป็นอะไร ไม่รู้ทุกคนน่าจะเป็น skin นะอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นตัว skin ธรรมดาเนาะ อันนี้ก็ผมไม่สนใจแล้วกันนะข้างล่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดทีละ10เลยแล้วกันทีละ 1,500นะคน
โจ Robux Shop ร้านฟาร์มเกมและจำหน่ายไอดีและไอเทมเกม Roblox ให้บริการในราคาสุดคุ้ม เริ่มต้นที่ 1 บาทเท่านั้น มีให้เลือกฟาร์มหรือซื้อขายไอดีและไอเทมเกม Roblox หลากหลาย map มีระบบติดตามงานฟาร์มที่สามารถเข้ามาดูได้ที่ Discord สั่งซื้อและติดตามโปรโมชั่นใหม่ๆได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายคลิปนี้เลยนะทุกคน
สำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือ ซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมต้องได้โอคารุนมาสักตัวหนึ่งนะ แล้วก็โมโมะนะทุกคนขอแบบขอ2ตัวเลยละกันนะ จะได้ครบๆสักทีคือแบบว่าผมอยากลองเอาไปเล่นใน raid ของมันไง ผมก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะไอ้3ตัวนี้เนี่ยก็จัดไปทุกคนสุ่มไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้การันตีดำเนินมาที่ 207 การันตีแล้วนะทุกคน ก็ออกยากพอสมควรนะผมบอกเลยเกมนี้ แต่ผมก็ชอบเล่นอยู่ดีเนี่ยเพราะว่าเกมเนี่ยโอ้โหสมดุลโคตรดีนะทุกคน แล้วก็อัปเดตมาแต่ละทีเนี่ยโคตรยากเลยนะ อัปเดตแบบอีเวนต์พี่เนี่ยเล่นยากทุกอีเวนต์เลยนะ อีเวนต์นี้ก็ยากเหมือนกันทุกคน เพราะว่าเราต้องไปลง raid ใช่ไหม แล้วก็ลงรอบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคน นานมาก ปึ๊บ 300 ละ เอาการันตีจนได้นะ วันนี้เนี่ยยังไงผมคิดว่าน่าจะได้การันตี2ตัวนะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมได้2ตัวเนี่ยผมแสดงว่าผมเกลือมากๆนะทุกคน <laughs> โดนการันตี เอ้า มาอีกแล้วทุกคน skin ของอีกิจนะ มาเยอะมาก skin เนี่ย เอ้า มาอีกเห็นไหม 0.05 ออก แต่ว่าโอกาสที่แบบ ไอโอกาสอย่างอื่นมันไม่ออกวะ 0.05 อ้าวไม่ใช่ 0.5% นะทุกคนออก ไอ้นี่ก็ 0.5 มันไม่ออกว่าตัวเนี่ย อ่ะ 377 แล้วทุกคน ไปอีกนะ โอ้ ก็แสดงว่าตู้นี้นะทุกคน ผมโดนการันตีนะ จัดไป ปึ๊บ โอ้โห 400 การันตีทุกคน ปั๊บ โอคารุน โอ้ย ไอ้มวยก้างผมไม่อยากได้อ่ะ 2ตัวแล้วปะ เนี่ย มี2ตัวแล้วทุกคน โอ้โห ใครก็ได้ที่ไม่ใช่มวยกั้ง ไป เปิดต่อนะ ก็นั่นแหละทุกคน ผมว่าผมหาไม่ครบแน่ๆเลยในอัปเดตนี้ โซ secret มาหน่อยดิ 0.005% น้อยมากนะทุกคน เฮ้ย เอาจริงๆดิ จะการันตี โอ้โห skin ว่ะ เฮ้ skin ไอ้นี้ผมว่าผมน่าจะได้เล่นอยู่นะ เดี๋ยวขอดูก่อนทุกคน skin เอ้า ผมได้มาแล้ว ใส่ไปแล้วด้วย โอเค ไม่เป็นไร ปึ๊บ เปิดไปเรื่อยๆนะทุกคน โอ้โห ทุกคน skin มาอีกแล้วนะ ไม่อยากได้ skin นะ อยากได้ตัว 170 แล้วทุกคนการันตีนะ ตอนนี้เนี่ยเราเหลืออยู่ที่ 90,000 นะ ไปเรื่อยๆทุกคน โอ้โห โอ้โห ถามจริง 230 นะ อุ้ย เมื่อกี้อะไรอะทุกคน Exclusive มันรีว่ะ แสดงว่าเราได้ตัวมาใช่ไหมเมื่อกี้ ผมคลิกผิดนะ ผมคลิกไวไป ผมได้ใครมา โอเค ได้โอคารุนมา1ตัวนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยขาดแค่โมโมะใช่ไหม โมโมะจังยังไม่มานะ มาเหอะขอร้อง ตอนนี้เราเหลืออยู่ 70,000 นะ โอ้โห ได้ skin 2ตัวทุกคน เหลืออยู่ 79,000 แสดงว่าเรายังมีโอกาสได้การันตี1ตัวนะ เดี๋ยวผมจะเอา ใส่ skin ก่อนแล้วกัน ไป สุ่มกันต่อทุกคน 13มานะ โอ้โห แดงโอ้ยเกียววะ 23 เดี๋ยวผมจะตัดให้มันเป็นแบบเลขกลมๆแล้วกันนะ โอ้โห skin แดงมาอีกแล้ว ถามจริง มันเยอะเกินไปนะผมว่า โอ้โห skin แดงมาอีกแล้วทุกคน เอ้ย 0.5 ไม่ต้องออกแล้วก็ได้นะ แบบรวบรวม rate ออกเนี่ย แล้วก็เอาไปออกตัว secret เลยก็ได้นะ อุ้ยทุกคน โอคารุนออกนะ เวรแล้วไง <laughs> เวรแล้วไง โอคารุนมาอีกตัวหนึ่งตอนนี้เราเหลืออยู่ 52,000นะทุกคน ไม่พอการันตีนะ ใช่ไหม400 มันอันละเท่าไหร่150 มันต้องใช้ 60,000ทุกคนถึงจะพอการันตีนะ ซึ่งตอนนี้เราเหลืออยู่ 50,000นะ โอ้โห แดงออก2ว่ะ ออกดีเหมือนกันนะ skin ทุกคน เหมือนอยากให้เราใช้นะ โอ้ skin ออกมาแกทุกคน 2 อันเลย โอเค ไปเรื่อยๆนะ อันนี้เนี่ย skin ผมจะ ไม่ค่อยอยากได้ละ <laughs> เริ่มจะเยอะเกินไปละ เพราะว่ามันก็มีแบบมีใส่แค่ตัว2ตัวทุกคน มาอีกแล้วนะ อุ้ย สวยงามครับทุกคน ออกนะ โมโมะมาแล้ว ครบเลย ตอนนี้ผมมีตัว Exclusive ระดับแบบธรรมดาครบ3ตัวนะ มีกั้งเนาะ แล้วก็มีโมโมะ แล้วก็มีตัวของโอคารุนนะ โอเค คลิปนี้อาจจะยังไม่ได้ อีโว ให้ดูนะทุกคน ก็มาสุ่มตู้นี้ให้ดูเฉยๆนะว่าเราจะมีโอกาสได้ตัว secret หรือเปล่านะ ตอนนี้เหลืออยู่ 30,000 ทุกคนก็ ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะ เผื่อจะมีโอกาสออกนะ ลองดูซิว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะได้ตัวอะไรบ้างนะทุกคน ก็ 20,000 สุดท้ายนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ secret ทุกคน มันเป็น Vanguard นะ ก็คือระดับแบบหายากที่สุดในเกมนี้นะ 0.005% มันยิ่งกว่า secret อีกว่ะ เอาเรื่องนะ เราจะมีโอกาสได้หรือเปล่าทุกคน เหลืออยู่1,000นะ สุ่มทีละอันก็ได้วะ เผื่อจะมาแบบในนี้ โอ้โห เรียบร้อยทุกคน ก็ หมดนะ 150,000 นิดๆเนาะทุกคน ยังไงตัวระดับ Vanguard ไม่ออกนะทุกคน แต่ว่าเราได้ตัว Exclusive มาครบ 3 ตัวเลยเนาะทุกคน ไอ้3ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไป EVO หลังไมค์เนาะ แล้วก็ ต่อจากนี้เนี่ยผมคิดว่าผมคงต้องไปหาตัวของวิญญาณยาวๆเลยแหละ <laughs> อาจจะไม่มีลงคลิปในอัปเดตนี้ให้ดูมากมายนะทุกคน เพราะว่ามันลงยากมากๆนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้ทุกคน ยังไงก็ใครที่ไม่ได้ตามนะ ฝากกดติดตามด้วยละกัน แล้วก็ใครที่อยากให้ผมไปเล่น map อื่นบ้างเนี่ยก็มาบอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่น map อื่นดูบ้างละกันเนาะ รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยมีแต่ map Defender Tower Defense เนาะทุกคน คือแบบว่าผมเริ่มจะเบื่อแล้วนะ เดี๋ยวไปเล่นเกมตกปลาไปเล่นเกมแบบอย่างอื่นบ้างดีกว่านะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I